ของครีเอเตอร์ในสัปดาห์นี้ ได้ก็ดีใจอยู่ด้วยค่ะ โอเมนฝนมาอีกแล้วบนนี้ค่ะผมแหละมันด้วยเด้วย คือเห็นตังอยู่พี่เหมือน
ว่าจะไปเทศที่
เออพี่หวานเท่ได้ไง
บ้านทางแห่งดังกว่านี้พอ
เออ มาตกแต่ทางเขาเจ้าบ่เห็นหน้าก็ยังไข่เนาะค่ะ หน้าคือมาได้ผาตรงผู้บอกเขามามี มันทรงมาเมื่อวานนี้ค่ะ คุณ ติด อันดับที่ แม่แก้วค่ะขอบคุณค่ะ เป็นไดนอฝนตกอยู่ เบิ่งใหญ่เบิ่งคนขาย โอ้ย
บ่ขายหรอกงานอ้วนอยู่
กินแบบนี้ตลอดนั่นน่ะ แน่ลูกคอย สวัสดีครับก่อน นะครับกินน้ำเต้าหู้กับแม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ถึงแล้วมันด้วยถึงด้วย คือเห็นตังอยู่พี่เหมือน
ว่าจะไปเทศที่
เออพี่หวานเท่ได้ไง
บ้านทางแห่งดังกว่านี้พอ
เออ อ๋อค่ะ แต่เขาออกมาแดดอยู่ได้ละมุกทหารน่ะนะ
บ้านทางมันไม่พ้นแล้ว
เหมาะ เผือกได้น่ะใส่เผือกผมก็ใส่มันนะมึง เพราะงี้น่ะเราไปย่างขายเลย คนมาสื่อกันก็เลยซอยคนซะ อ๋อเหมียงกำลังเหืองจ้ะ พอสบายอยู่ค่ะ ลืมมึงซะจังสี่ สองไหลเลยได้มั้ยเนี่ย ไหลจังหน่อยหรอค่ะสามสิบนาทีย่ายกลับไป จ้อนมันไปกันเลย <laughs> มาก็อยากเขาก็ แม่คำชัยเพชรสวัสดีค่ะ พี่เพชรเยอะแล้วน่ะ ขอบคุณหนึ่งตาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เอาก็แกะ มันถามว่ากีฬาสีไปไหมบ่ หมองหลามันขายอยู่อ่ะ หลา ผ่านอันดับที่หนึ่งอ้อบ้านเฮานะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ แม่แก้วค่ะขอบคุณค่ะ เป็นไดนอฝนตกอยู่เขามารับส้มยายสวัสดีค่ะอ่านมาเป็นนะคะเด้อ มาสิน้ำเต้าหู้เด้อเอาน้ำเต้าหู้มากิน จมูกก็ขั้นไปทั่ว ยายเป็นภูมิแพ้น้ำค่ะ มึงในมือมาอีกแล้วค่ะคนที่ตก แสบอยู่บ่ไม่แสบอยู่เนาะ ขึ้นก่อนใหญ่เลยแต่ก็ว่าสิมาให้มันทันตะเคียนพ่อสิเอาให้ คนละหอนะไป แต่กินนี่ก็อิ่มแล้วตะเคียน
小
มาตกแต่ทางเขาเจ้าบ่เห็นหน้าก็ยังไข่เนาะค่ะ หน้าคือไม้ได้ผาตรงผู้บอกเขามา เยี่ยมบ้านหลังหน่อยๆของยายค่ะ ใหญ่เลยสิบเนาะ
กินยาคือหลาวเลย
กินหมดเลย
<laughs>
ขอบคุณหลายๆค่ะ มากินน้ำเต้าหู้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ อืม เอามา
เอื่อยอันนั้นเอื่อยเพื่อนแม่
บ่แล้ว แม่ไปกดถือกัน เออคู่นั่นได้ขาวก็แม่บัดนี้ ประตูกูคือแข็งแท้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แวะเขามาหายาย แวะมาเยี่ยมบ้านยายหลังหน่อยๆหลัง คนไข่เด้อค่ะนั่นคนไข่ คนไข่ก็เสื่อนหมดแล้ว เพื่อนก็จะบ่มีแล้วเนาะเสื่อนหมดแล้วค่ะ ยายสิไปเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สองไหลเลยได้มั้ยเนี่ย ไหลจังหน่อยหรอค่ะสามสิบนาทีย่ายกลับไป อืม
เอื่อยอันนั้น
บ่แล้ว
คืนแม่
เมไปกดถือกัน ไปคู่นั่นได้ข่าวก็เมบัดนี้ มาอีกแล้ว เนาะ
บ่โตกับนี่
ไป ไป มันถามว่ากีฬาสีไปไหมบ่ น้องหลามมันขายอยู่อ่ะ น้องหลาม ของคีเอเตอร์นะคะ แกก็ดีใจอยู่ ติดอันดับที่หา แม่คำชัยเพชรสวัสดีค่ะคำบ่มีอั่น สาวครีเอเตอร์เฮาเจ้าเดี่ยวของเฮากับ หยอดมันก็คือสิบ่ขึ้นดอกของยายก็ดีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุก จ้ากันโคตรในแสนละมื้อนะ ว่า จ้ากันโคตรในแสนละมื้อนะ ว่า อันนี้ มีแต่โลกเด้อค่ะ กว่าสิเช้าสองอาทิตย์แล้วค่ะ ยังเมื่อยอยู่ มันกินข้าวบ่ได้ค่ะขอบคุณหนึ่งตาด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่แวะเขามาทักทายยายก็ดีขอบคุณหลายๆ พี่เพชรเยอะแล้วน่ะ หางค่ะ กินเขามาได้ค่ะ คอยกินนะครับ แม่เป็นโค้ชถือ น่ากินไหม มันถามว่ากีฬาสีไปไหมบ่ น้องหลามมันขายอยู่อ่ะ น้องหลาม นางข้ามสิกินเนาะก็โซได้ช่องต้องข้ามนึงละ อิ่มเนาะคำบ่มีอัน สาวเกียเตอร์เฮาข้าวเดียวของเฮากับ ยอดมันก็คือสิบ่ขึ้นดอกของยายก็ดีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุกคนขอบคุณหลายๆที่เขามา ให้กำลังแรงใจยายขอบคุณนะคะ สองไหลเลยได้มื้อนี้ ไหลจังหน่อยหรอกค่ะสามสิบนาทียายก็ไป เนาะ ลูกค้าหลายๆค่ะ อีกแล้ว เออสิมาไหลจังหน่อยเก็บหน้าที่เนาะค่ะ